สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือนธันวาคมแล้วล่ะครับ ช่วงนี้กล้วยไม้หลายๆอย่างเริ่มทิ้งใบ แล้วก็กำลังจะผลิดอก ซึ่งดอกกล้วยไม้ก็จะบานในช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับ ต้อนรับปีใหม่แน่นอนเลยล่ะครับ ช่วงต้อนรับปีใหม่กล้วยไม้ที่บานมากที่สุดในช่วงนี้ก็คือกล้วยไม้สกุลช้างครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีพวกเหลืองจันทร์ เอื้องสาย โอโน่ โอโน่ผสมต่างๆ ก็จะบานในช่วงหน้าแล้งครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพันธุ์กล้วยไม้ ซึ่ง เอ่อเลี้ยงอย่างดีแล้วนะครับ เหมาะที่ท่านผู้ชมจะนำเอาไปเลี้ยงต่อที่บ้านนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็มีตั้งแต่ตระกูลช้าง เหลืองจันทร์ เอื้องสาย ที่มีอยู่เยอะตอนนี้นะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ไปเลยครับ
อันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์นะครับ เหลืองจันทร์พันธุ์แท้ ซึ่งตอนนี้มันก็ปลายเดือนธันวาคมแล้วล่ะครับ เหลืองจันทร์มันก็เริ่มทิ้งใบนะครับ แล้วก็จะเตรียมออกดอก ดอกก็จะบานประมาณสัก กุมภา มกราบางบางต้นก็เริ่มแล้วนะครับ แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเหลืองจันทร์ตาจุดก็ น่าจะ ทิ้งใบแล้วก็เริ่มที่จะออกดอก เป็นเหลืองจันทร์ตาจุดสองตานะครับ ก็ประมาณกุมภามีนานี่แหละครับ กอหนึ่งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเอาไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็เอาไปห้อยไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะ ออกดอกตุ่มตาออกมาตามก้านเนี่ยนะครับ ก้านของลำต้นเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีหน่อใหม่แตกออกมาที่โคนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์ครับ กอละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยาวก็ประมาณ ศอกกว่าๆละครับ หนึ่งกอก็มีอยู่สองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นนะครับ ประมาณนี้ครับ เหลืองจันทร์เป็นไม้ที่ไม่ทิ้งกอนะครับ ต้นที่บานแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะออกดอกใหม่ ครับ มันทำให้กอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์นะครับ กอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ท่านผู้ชมครับ ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ
นี่เป็นตัวอย่างของดอกกล้วยไม้สกุลเหลืองจันทร์นะครับ ก็เป็นนี้เป็นเหลืองจันทร์ตาจุดครับ การปลูกเหลืองจันทร์นะต้องปลูกเป็นกอกอเป็นช่อ รวมกันเป็นกอใหญ่ๆ จะได้สายพันธุ์หรือจะได้ตัวอย่างที่มันสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ เวลามันออกดอกเนี่ยมันจะเหลืองอร่ามไปทั้งสวนเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นเหลืองจันทร์ตาจุด ซึ่งแบ่งออกเป็นสองจุด มันจะมีตาจุดเดียว ตาสองจุด หรือเหลืองปลอด ส่วนเหลืองปลอดจะเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างหายาก เพราะว่าการลักษณะที่มันเป็นเหลืองปลอดเนี่ยมันเป็นลักษณะของพันธุ์ด้อยครับ พันธุ์ด้อยก็จะมีไม่ค่อยเยอะ จะมีน้อยครับ
ค่าจัดส่งเก็บปลายทางกล่องหนึ่งครับ ก็ประมาณสองร้อยบาทครับ ก็ ส่งทั่วประเทศครับ หรือจะโอนเงินก็ได้ครับ ถ้าโอนเงินก็ค่าจัดส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องนะครับ กล่องก็ใส่ได้ถึงสิบต้นนะครับ ต้นเดียวไม่ส่งนะครับ นี่เหลืองจันทร์ครับ ขอบพระคุณครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นกลุ่มของช้างนะครับ ช้างก็จะมีช้างแดง ช้างเผือก ช้างแดงก็สีแดงครับ ช้างเผือกก็สีขาว ช้างกระ ช้างกระก็จะมีพื้นสีขาวจุดสีแดงครับ แล้วก็ช้างส้ม ช้างชมพู ช้างการ์ตูนครับ ก็กอหนึ่งเนี่ยต้นหนึ่งนะครับ ก็จะ ร้อยห้าสิบบาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นี่ครับ ทุกต้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีดอกตุ่มๆที่โคนแล้ว นะครับ ก็พร้อมที่จะ ช่อยาวออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปบานที่บ้านของท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช้างกระนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีตุ่ม ตุ่มตาดอก เดี๋ยวผมจิ้มให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ตุ่มตาดอก ก็ ทุกต้นก็จะมีตุ่มตาดอกนะครับ นี่ครับ อย่างต้นนี้ก็จะมีตุ่มตาดอก แต่ผมโคลสให้ดูนะครับ นี่ครับ มีสองช่อ นะ ทุกต้นจะมีหมดนะครับ นี่ก็จะเนี่ยเนี่ยสองช่อนะครับ ต้นหนึ่งก็ ร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นกลุ่มช้าง มีช้างแดง ช้างเผือก ช้างกระ ช้างส้ม ช้างชมพู ช้างการ์ตูนครับ ต้องรีบหน่อยนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นกลุ่มของช้างนะครับ ท่านผู้ชม สั่งเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่โทรเข้ามาก็ไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์ก็แอดไลน์เข้ามาก่อนนะครับ แล้วจะโทร
ลักษณะเด่นของกล้วยไม้สกุลช้างก็คือใบจะหนาข้อสั้นแล้วก็ใบใหญ่จึงเรียกว่าช้างครับ ที่เรียกว่าช้างเนี่ยเพราะว่า เวลาดอกมันตุมๆเนี่ยนะครับ ตรงที่หัวกะโหลกของดอกมันจะคล้ายๆกับหัวกะโหลกของช้าง อันนี้เป็นช้างแดงครับ ช้างแดง ช้างกระ ช้างกระ ช้างเผือก ช้างส้ม ช้างกระก็คือพื้นสีขาวแล้วมีกระสีแดง นี่เป็นตัวอย่างดอกที่ผมถ่ายมาจากงานประกวดกล้วยไม้ครับ ถ้าท่านเอาไปเลี้ยงเยอะๆมันก็จะบานแบบนี้เหมือนกันล่ะครับ
กลุ่มที่สามก็จะเป็นพวกเอื้องสายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอโน่พันธุ์แท้ครับ ก็อันนี้ก็จะออกดอกครั้งแรก กอหนึ่งเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็กอหนึ่งก็จะมีอยู่หลายสายนะครับเนี่ย ก็จะมีเอ่อโอโน่พันธุ์แท้ครับ สีชมพูมีกลิ่นหอม นี่ก็จะเตรียมทิ้งใบแล้วก็จะออกดอกประมาณสักกุมภาพันธ์ปลายกุมภาพันธ์ก็จะบานละครับ แล้วก็มีนาคมช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอื้องสายโอโน่ครับท่านผู้ชม กอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้จะเป็นโอโน่ผสมสายน้ำผึ้งไทยนะครับ ก็เอามาผสมกับ สายน้ำผึ้งไทยก็กอหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กอหนึ่งก็ยาวนะครับเนี่ย นะครับ ผมให้ดูไกลๆก็แล้วกันเนี่ยครับ ติดขอนไม้อยู่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งจะกอละสองร้อยอันนี้เรียกว่าเนเตอร์เชียงใหม่ครับเนเตอร์เชียงใหม่ก็จะสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ก็จะกอละสองร้อยบาท ครับ เนเตอร์เชียงใหม่ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ
ลักษณะเด่นของกลุ่มเอื้องสายก็คือออกดอกเนี่ยดอกจะพรั่งพรูทิ้งใบหมดเลยออกเต็มสายเลยนะครับแล้วก็ดอกจะมีกลิ่นหอมซึ่งมีโอโน่เป็นพันธุ์แท้พันธุ์หลักเมื่อเอาโอโน่ไปผสมกับครั่งสั้นก็จะได้เป็นโอโน่ผสม นี่เป็นดอกของโอโน่พันธุ์แท้ครับมีสีสันสวยงามยาวใหญ่แล้วก็กลิ่นหอมมากครับ
นี่มีกล้วยไม้ที่มาแนะนำก็คือเอื้องสายโอโน่ โอโน่ผสมสายน้ำผึ้งไทยเนเตอร์เชียงใหม่ แล้วก็เหลืองจันทร์ แล้วก็ช้างครับ มีเนเตอร์เชียงใหม่ที่ราคาสองร้อยส่วนช้างโอโน่แล้วก็เหลืองจันทร์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านผู้ชมก็ สั่งเข้ามานะครับหรือจะสั่งส่งเป็นของขวัญปีใหม่ก็ราคาไม่แพงนะครับ จริงๆอ่ะมันแพงนะครับแต่ว่าผมขายไม่แพงครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยทุกเนี้ยช้างนี่กำลังแทงช่อหมดเลยครับท่านผู้ชม
ถ้าสนใจก็แอดไลน์ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ